Google เปิดตัว Google Tips นะครับ แหล่งรวม Tips ในการใช้งานผลิตภัณฑ์ของ Google ทั้งหมดนะฮะ ก็อย่างที่เราทราบกันอยู่นะฮะว่า Google มีผลิตภัณฑ์มากมายไม่ว่าจะเป็น Google Search Gmail Google Translate Google Map Google Now Google Doc สารพัด Google เต็มหมดเลย ซึ่งผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้เพียงภายใต้ความเข้าใจของตัวเองเท่านั้น ถ้าเกิดอยากรู้ทิปหรือว่าเทคนิคต่างๆ ในการใช้งานเนี่ย หลายคนก็ต้องไปเฟ้นหาตาม Help ไปเฟ้นหาตามเว็บบล็อกต่างๆที่เขียนเอาข้อมูลประเภทนี้ออกมานะฮะ แต่คราวนี้ครับ Google ได้รวบรวมเอาทิปทั้งหมดเนี่ยในผลิตภัณฑ์ของตัว Product ทั้งหมดนะฮะของทาง Google เนี่ยมารวมไว้ที่เดียวครับคือ Google Tips นะฮะ ข้างในก็จะมีเทคนิคมากมายไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น การที่เราปักหมุดใน Google Map บนเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วสั่งให้มันส่งมา alert เราในตัวโทรศัพท์มือถือ Android อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ก็เทคนิคนี้นะฮะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ google.com/get/googletips เติม s ด้วยนะครับ
นั่น